สวัสดีครับพี่น้องมิตรรักแฟนหมอลำนะครับ แล้วก็ผู้ติดตาม ในช่องของผมนะครับ อ่า ก็ยังเป็นกระแสนะครับเป็นกระแสอยู่บ่เซานะครับ เกี่ยวกับ ข่าวข่าวๆนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของน้องก้อย ชาลินีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ยังไม่ยังคืบหน้าพี่น้องครับเป็นได้ความเคลื่อนไหวครับ ซึ่งมื้อนี้นะครับน้องก้อยก็ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ โดยผ่านการไลฟ์ TikTok นะครับน้องก็ไลฟ์ ไลฟ์ไลฟ์นะครับ ไลฟ์ไลฟ์สดนะครับ ผ่าน TikTok นะครับ แต่มีสาระสำคัญสำคัญอยู่นะครับเป็น เป็นสาระสำคัญที่ ที่อาจจะ อาจจะมีอะไรออกมาบ้างแล้วนะครับโดยเฉพาะ บ้านใหม่ของน้องก้อยนะครับ ส่วน น้องเขาจะไปไสนี่ก็ ให้พี่น้องนะครับฟังในคลิปเอานะครับเพราะว่าผมได้ ได้อัดคลิปนั้นมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ขอประทานขออภัยนะครับขอโทษน้องก้อยนะครับที่นำคลิปนี้มาเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube นะครับ เพราะว่า เป็นแฟนนะครับ เอฟ ซี ของน้องก้อยนี่ก็ อยากรู้นะครับว่า ตอนนี้น้องก้อยอยู่แบบใดกินแบบใดนะครับ สบายดีบ่นะครับ ก็ ถือว่าเป็นการเสียเวลาพี่น้องครับ คลิปน้องก้อยทานอาหารนะครับอยู่ห่างห่างหนึ่ง นะครับ น่าจะเป็นพื้นที่ ในจังหวัดของจังหวัดน้องเกิดนะครับร้อยเอ็ดนะครับ แต่นะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับค่าน้ำมูกน้ำมันพี่น้อง เดินทางนะครับไปถ่ายคลิปอาหารมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องครับ ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
ถ้าเป็นหมอลำเจ็ด มาล่ำคู่กันคู่กันกับไผกับแม่บอก กับแม่บอกจ้ะ คิดถึงเพื่อนก้อยแอตตี้โมเดิร์นโมโมเดลลีที่ไหนอ่ะ ตามตามตาม เห็นที่ก้อยเต้นหนางานก็ดูแค่น่าจะไปอยู่ แม่ ไม่ไปไหนค่ะจะไปอยู่กับแม่สี ชวนไปลงแม่ซีซะละ
เป็นยังไงแน่พี่น้องครับได้ฟังคลิปแล้วนะครับ โอกาสเป็นได้ สูงบ่ครับ ที่น้องก้อยนะครับจะไปอยู่กับ แม่สีแม่สีนี่ก็คือ อ่า ซื้อไม้นะครับซื้อไม้ซื้อไม้ของของเจสีเดิมนะครับของเจสีเดิมอ่าแต่ก่อนนี่เจซีเพิ่นก็อยู่ อ่าหมอลำใจเกินร้อยนะครับอ่าตอนนี้เพิ่นก็ อ่ามันดูแลนะครับน้องเต้าหยองนะครับของวรเบียบวรศิลป์นะครับ สิเป็นยังไงต่อไปพี่น้องครับ ขอขอให้พี่น้องติดตามรับชมนะครับ อ่า เพื่อจะว่าเป็นการ ทัวร์ลงนะครับกับ การคอมเมนต์ก็ขออนุญาตให้พี่น้องคอมเมนต์แบบโดยสุภาพนะครับด่าก็ด่าเจ้าของช่องนะพี่น้องอ่าบ่ต้องไปด่าศิลปินเพิ่นเนาะครับ เพราะว่าหน้าที่ของศิลปินนะครับ ก็คือร้องรำทำเพลงนะครับ ก็คือเพิ่นเอาเสียงหากินนะครับ เป็นเรื่องปกติของข่าวครับนะคนดัง วงการบันเทิงย่อมมีกระแสที่ ขาขึ้นขาลง กระแสโดนด่ากระแสดราม่าเป็นเรื่องปกตินะครับพี่น้อง ก็ ก็จบคลิปนะครับรบกวนพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้คนเฮ็ดคลิปนะครับ แต่มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ ฝากคลิปหน้านำครับอ่าเพื่อจะบ่พลาดนะครับสำหรับ เอ ดีนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ